แค่ปล่อยให้ฉันหิวใจของเธอได้ไหม ให้ฉันได้ทำเพื่อเธอได้ไหม แค่อยากได้มองเห็นเธอเป็นสุขในใจ ไม่มีอะไรในความหวังดี แค่ปล่อยให้ฉันดูแลใจเธอสักครั้ง ด้วยทั้งหัวใจของฉันที่มี ให้เธอกลับมายิ้มได้ฉันก็ยินดี ได้ห่วงใยเธออย่างนี้ นานๆแค่นั้นก็ดีใจ
ภาษาฝรั่ง
ได้ห่วงใยเธออย่างนี้ นานๆแค่นั้นก็ดีใจ
โอ๊ย แม่ แล้วก็เขียนต่อ
แล้วก็เขียนต่อ
ใช่ ก็เป็นว่าหนึ่ง
หนูเขียนได้แต่พูดไม่เป็น
ใช่
โอ้ยแบบนี้ไม่ได้ แบบนี้ต้องเขียนด้วยด้านนี้ด้าน ด้านนั้น
กูจะไลฟ์จะเวิร์กแกม <laughs> เอากูไปสั่งกูก็อ๋อ ต้องถ่ายคลิปไว้บ่ดิค่ะ
ใช่
เพราะว่า